ครับสวัสดีครับท่านครับท่านครับที่นี่ภูทองเพลสนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับวันนี้ ที่นี่มีกิจกรรม ที่น่าสนใจทีเดียวนะครับโดย ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนลำปางนะครับร่วมกับทางสำนักงานพัฒนาชุมชนพะเยานะครับ จัดโครงการตลาดนัดแผนชุมชนสัญจรขึ้นที่นี่นะครับน่าสนใจทีเดียวนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับผมว่าโครงการนี้มีวัตถุประสงค์และความเป็นมาอย่างไรนะครับเชิญท่านพบกับ ท่านสงัดหมื่นตาบุตรนะครับจะได้พูดให้ฟังเกี่ยวกับโครงการตลาดนัดแผนชุมชนสัญจรนะครับเชิญครับ
สวัสดีครับกระผมสงัดหมื่นตาบุตร หัวหน้าพัฒนาหัวหน้างานพัฒนาทรัพยากร บุคคลและบริการฝึกอบรมศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนลำปางวันนี้เรามาที่จังหวัดพะเยาเพื่อจัดกิจกรรม ตลาดนัดแผนชุมชนคุณภาพแผนคุณภาพคนคุณภาพสังคม วันนี้เราเชิญ บรรดาท่านผู้นำจากเก้าอำเภอของจังหวัดพะเยา มาที่ สถานที่จัดงานของเราเพื่อที่ ให้ทุกคนได้นำแผนชุมชนที่ตัวเองมีอยู่มาเผยแพร่ว่าทำไปอย่างไรนะครับเจตนาหลักของโครงการนี้นั้นเรามุ่งหวัง ให้ ชุมชนได้ตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของแผนชุมชนว่าแผนชุมชนที่มีคุณภาพที่เกิดจากการที่พี่น้องประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการคิดในการวางแผนในการปฏิบัติ ประเมินผลและรับผลประโยชน์ร่วมกันนั้นจะก่อให้เกิดผลการพัฒนาในแง่ของความเชื่อมั่นว่าตนเองสามารถที่จะนำพาชีวิตของตนเองไปสู่ ความสุข ความต้องการตามที่ตัวเองต้องการได้ด้วยแผนชุมชน ผลที่คาดว่าจะได้รับจากโครงการวันนี้นั้นเราคาดว่า จะก่อให้เกิดกระแสของชุมชนในการที่จะเห็นความตระหนักและก็เห็นความเชื่อมั่นในในในแผนชุมชนว่าเป็นสิ่งจำเป็นที่ ชุมชนจะจำเป็นจะต้องมีจำเป็นจะต้อง ดำเนินการให้เกิดขึ้นในชุมชนให้ได้ครับ
แต่ละอำเภอแต่ละชุมชนนะครับก็ได้จัดผลงานกิจกรรม ดีเด่นนะครับจากการทำแผนชุมชนนะครับของชุมชนนำมาแสดงวันนี้ด้วยนะครับผมว่าไปชม ผลงานโดดเด่นของแต่ละอำเภอกันดีกว่านะครับเชิญครับ
ชนบทนะครับก็เลยมาคิดแผนเนี่ยเพื่อสนองตอบต่อ เทศบาลช่วยท้องถิ่นช่วยผู้บ้านได้เยอะนะครับโดยเฉพาะจริงๆก็คือ คณะทำงานคือเน้น เน้นในเรื่องของกลุ่มเยาวชนนะครับกลุ่มเยาวชนก็คือนักเรียนส่วนหมอจะรับผิดชอบก็คือทำกลุ่มะเนาะกลุ่มะนะครับทีนี้อันนี้ก็ว่าคร่าวๆเนาะสำหรับ ขายพักขายไม่ขายของเรียบร้อยมันก็เก้าโมงสิบโมงมันก็ว่างเลยรวมกลุ่มกันว่าเขาจะแยกอาชีพอย่างนี้นะครับก็โชคดีเหมือนกันเมื่อสิบปีที่แล้วก็คือ กรมพัฒนาชุมชนเนี่ยเป็นผู้นำร่องนะครับก็ส่งผู้ผมเนี่ยตัวแทนเนี่ยไปอบรมที่เชียงไฮ้นะครับที่ วาย เอ็ม ซี เอ ฝึกอาชีพเรื่องของกะละแมนะครับเริ่มแต่ปีสี่สามนะครับนี่คุณไพวันเป็นประธานกลุ่มอาชีพบ้านนนใจนะครับ ก็ได้นำเอาแนวคิดนั้นมานะครับ ก็มาพัฒนา อาจจากกะละแมที่เป็นเป็นส่วนกลางของเชียงใหม่ก็ดีของเชียงไฮ้ก็ดีมาพัฒนาสูตรเป็นของตัวเองนะครับก็จนประสบความสำเร็จ อันนี้ก็นับว่ากะละแมเนี่ย เป็นสินค้าที่สร้างชื่อเสียงให้กับพี่น้องเชียงคำ แล้วก็จังหวัดพะเยานะครับจังหวัด
กระบวนการร่วมกันคิดร่วมกันทำและก็ข้อสำคัญคือข้อมูลครับฐานข้อมูลครับ คือฐานข้อมูลเขาต้องคืนข้อมูลให้ชาวบ้านเขาต้องรู้ว่าศักยภาพของชุมชนเป็นจะได้ข้อมูลอะไรอย่างอยู่ตรงไหนตรงไหนครับ นี่เขาจะเน้นการอ่าเรื่องข้อมูลไปก่อนครับถ้าหู้ข้อมูลแล้วครับเขาจะหู้แล้วครับว่าอันไหนมา อันดับหนึ่งอันไหนมาอันดับสองครับ ติดในแผนนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับเขากับมีส่วนร่วมในการทำงานกับบูรณาการร่วมกับหน่วยงานต่างๆครับบ่ว่าท้องถิ่นว่าอปทว่า ว่าจังหวัดครับว่าอำเภอว่าพัฒนาชุมชนครับเขาจะทำงานบูรณาร่วมด้วยกันครับเพราะ
แผนชุมชนหมายถึงการกำหนดอนาคตและกิจกรรมการพัฒนาของชุมชนโดยเกิดขึ้นจากคนในชุมชนที่มีการรวมตัวกันจัดทำแผนขึ้นมาเพื่อใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาชุมชนหรือท้องถิ่นของตนเองให้เป็นไปตามความต้องการและสามารถแก้ไขปัญหาที่ชุมชนเผชิญอยู่ร่วมกันโดยยึดหลักพึ่งตนเองลดการพึ่งพิงจากภายนอกโดยการคำนึงถึงศักยภาพทรัพยากรภูมิปัญญาวิถีชีวิตวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่นเป็นสำคัญ
ครับวันนี้ ได้มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันในเวทีตลาดนัดแผนแผนชุมชนนะครับเราได้พูดถึงเรื่องของ คุณภาพของแผนที่ดีนี่ควรจะมีลักษณะอย่างไร โดยเฉพาะผมเองเนี่ยรับผิดชอบในเรื่องของ การนำแผน ขับเคลื่อนแผนในพื้นที่เนี่ยนะครับเราก็จะมองในรูปของเชิงปฏิบัติการว่าแผนที่ดีนั้น มันจะต้องมีในเรื่องของการนำข้อมูลมาใช้นะครับไม่ว่าเป็นข้อมูลกชสงคข้อมูลจปทข้อมูลจากการวิเคราะห์บัญชีครัวเรือนก็ตาม ข้อมูลศักยภาพของพื้นที่อันนี้สำคัญครับผู้นำจะต้องเอาข้อมูลตรงนี้มาใช้นะฮะ มาวิเคราะห์หลังจากมาวิเคราะห์ก็กำหนดแนวทางในการทำงานในการกำหนดแนวทางกระบวนการต่างๆนี่ก็ต้องเน้นเรื่องการมีส่วนร่วมนะครับทั้งท้องถิ่น ทั้งผู้นำชุมชนนะครับและทุกภาคส่วนในชุมชนซึ่งเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่ามันจะทำให้ เป็น ตัวบอกได้ว่าแผนจะบรรลุเป้าหมายหรือไม่บรรลุเป้าหมายหรือการนำไปใช้ประโยชน์หรือไม่นะครับ จะเน้นที่กระบวนการเรียนรู้คือนะครับมีการ ดำเนินการอย่างเป็นขั้นตอนกว่าจะได้มาแผนเป็นรูปเล่มเนี่ยนะครับชาวบ้านได้เรียนรู้ในเรื่องของการใช้ข้อมูลการวิเคราะห์ข้อมูลกำหนดแนวทาง หลังจากได้โครงการมาแล้วลงปฏิบัติปฏิบัติก็มาสรุปบทเรียนนะครับแล้วก็จะต้องมีการบูรณาการกับหน่วยงานอื่น เพื่อที่จะมามีส่วนร่วมเพราะทุกหน่วยงานจะมีโครงการลงสู่หมู่บ้านทีนี้แผนเนี่ยนะครับ ในระยะหลังเนี่ยเราก็เน้นในเรื่องของโครงการที่หมู่บ้านทำเองโดยเฉพาะเราเน้นโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะครับจะเน้นว่าโครงการต่างๆที่ชุมชนทำเองได้เนี่ยให้ลงมือทำนะให้มีอยู่ในแผน ถ้าชุมชนทำเองได้ก็จะเกิดความมั่นใจในการ ขับเคลื่อนชุมชนนำไปสู่ในเรื่องของการที่จะดึงเอางบประมาณหรือหน่วยงานอื่นเข้ามีส่วนร่วมอันนี้มันมองถึงหรือ ชี้เห็นถึงศักยภาพของคนในชุมชนของแกนนำชุมชน ซึ่งแผนเนี่ยต่อไปก็จะเป็นคู่มือของผู้นำไม่ใช่เอาไปให้คนอื่นใช้แต่ผู้นำหรือชุมชนต้องไปใช้ก่อน นะฮะ
ค่ะ ดิฉันในนามของตัวแทนจังหวัดพะเยา ต้องขอบคุณท่านผอ.ศศินันท์ ลักขติวงศ์ และคณะทีมงานจากศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนลำปางนะคะ และที่ได้มาใช้สถานที่ของจังหวัดพะเยาในการจัดการดำเนินจุดปฏิบัติการ ตลาดนัดแผนชุมชนสัญจรในครั้งนี้นะคะ ซึ่งการมาดำเนินการในครั้งนี้จะเป็นการกระตุ้นให้ผู้นำชุมชนในหมู่บ้านในอำเภอต่างๆ ที่เข้ามาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ เกิดความรู้สึกที่จะ ตระหนักว่าแผนชุมชนมีความสำคัญขนาดไหน จะสามารถนำไปช่วยให้การดำเนินงานของชุมชน ให้เกิดประโยชน์สุขต่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้อย่าง ยั่งยืนตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ท่านครับแผนชุมชนนะครับก็คือลายแทงนะครับบอกเส้นทางที่จะนำหมู่บ้านและนำชุมชนนะครับไปสู่เป้าหมายที่ฝันไว้นะครับโดยแผนชุมชนที่มีคุณภาพนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอกราบขอบคุณนะครับทางทีมงานของทางศูนย์ศึกษาการพัฒนาชุมชนลำปางนะครับที่ได้มาจัดกิจกรรมตลาดนัดแผนชุมชนสัญจรในวันนี้นะครับก็คิดว่าคงจะเกิดประโยชน์กับพี่น้อง ชุมชนนะครับที่มาร่วมกิจกรรมวันนี้เพื่อที่จะกระตุ้นนะครับให้การรักษามาตรฐานของแผนชุมชนให้มีมาตรฐานที่มีคุณภาพยั่งยืน อันตลอดไปแล้วก็ยังซึ่ง ทำให้ชุมชนพี่น้องประชาชนนะครับในชุมชน มีความอยู่เย็นเป็นสุขภายใต้หลักการของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับสวัสดีครับ